สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า วันนี้ได้เมนูไข่ลูกเป็ดจ้า พี่น้องจ้าไข่ลูกเป็ดระยะ2นะคะ อันนี้ปอกไว้เรียบร้อยแล้ว พอดีไปย่าง ยู่ดีจ้ะ ยู่ดีอุดรธานี สมัยตะกี้เป็นครูนะจ๊ะ ไปแทบวันเว้นวันเลย พอเปลี่ยนอาชีพ มาเป็นแม่ค้า บ่ได้ไปมาเป็น10 ปีแล้วจ้ะ แซ่บ กรุบดี ถือว่าโอเคบ่หยาบ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ที่เขาแถมมา ก็อร่อยอยู่ แต่เราชอบ น้ำจิ้มของเรา ระยะ2 อร่อย งามอยู่นะคะ สวยงามอยู่ ได้มาถุงละ100ซื้อมา2ถุง แซ่บ อันที่มันแข็งๆจะไม่กิน ผักเฮีย เก็บมากินคือเก่า กินกับผักแพรวเลยจ้ะ เข้ากันดีคัก อันนี้เป็น ผักแพรวที่แถมมานำกับ เก็บอยู่บ้าน งามไหม ไม่ได้ปอกเปลือกหมดเลยจ้ะ ปอกเฉพาะ จะกินแต่ไข่เหลืองๆเนี่ย เยิ้ม เยิ้มเยิ้ม อร่อย ไม่ผิดหวัง อร่อยมาก กินไปสี่ฟองก็เริ่มอิ่มแล้วจ้ะ ฟองสุดท้าย อิ่มคักแล้วจ้ะ กินไปสี่ฟองแล้ว แซ่บถึงใจ อร่อย เตือนทั้งหลาย เก็บไว้กินรอบหน้า อร่อยมาก เอาจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดมื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย